พ.ศ. 2565 ผู้ใหญ่มาเรียก conference call ชาวบ้านต่างมาออนรอ ชาวบ้านต่างมาออนรอ มาอยู่หน้าจอรอฟังผู้ใหญ่มา ต่อไปนี้ผู้ใหญ่มาจะขอกล่าวถึงเรื่องราวที่ได้ประชุมมา ทางการเขาสั่งมาว่า ทางการเขาสั่งมาว่า
ผมสุวิทย์ จันทร์หอมนะฮะ
Green Office เพราะช่วยกันเราทำเลยเราทำได้ กว่าจะเป็น Green Office การบริหารจัดการองค์กร ธนาคารกำหนดนโยบายสิ่งแวดล้อมด้วยความตั้งใจและมุ่งมั่น วางแนวทางการปรับปรุงและแก้ไขปัญหา รวบรวมเรียนรู้กฎหมายและข้อกำหนดด้านสิ่งแวดล้อม ตั้งคณะทำงานและจัดประชุม เพื่อทบทวนการดำเนินงานอย่างต่อเนื่อง 2. การดำเนินงาน สื่อสารและรณรงค์ให้พนักงานได้รับทราบ กำหนดมาตรฐานการใช้ห้องประชุม เช่น งดการใช้โฟม กำหนดเวลาการทำความสะอาดสำนักงานและห้องน้ำให้แก่แม่บ้าน กำหนดมาตรฐานการใช้รถ เช่น วางแผนก่อนเดินทาง ลดการใช้รถยนต์ วางแผนการซ่อมบำรุง จัดทำแผนฉุกเฉินสำหรับอัคคีภัย ฝึกซ้อมดับเพลิงประจำปี ตรวจสอบอุปกรณ์ต่างๆ เป็นประจำ 3. การใช้พลังงานและทรัพยากร กำหนดมาตรการประหยัดพลังงาน เช่น เปิดปิดเครื่องปรับอากาศตามเวลา ตั้งเป้าหมายในการลดการใช้ไฟฟ้า และเปรียบเทียบการใช้พลังงาน กำหนดมาตรการประหยัดน้ำ รณรงค์สื่อสารให้พนักงานรับทราบ มีการนำน้ำทิ้งกลับมาใช้ กำหนดมาตรการการใช้กระดาษ เช่น เน้นการใช้ QR Code การใช้กระดาษสองหน้า ตรวจสอบความถูกต้องก่อนพิมพ์ เป็นต้น กำจัดของเสีย จัดทำแผนรณรงค์คัดแยกขยะ รณรงค์การใช้ถุงผ้าแทนถุงพลาสติก รณรงค์งดใช้โฟม จัดทำระบบบำบัดน้ำเสีย ติดตั้งถังดักไขมันในชั้นที่มีร้านอาหารงดใช้ผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม สภาพแวดล้อมภายในและภายนอกอาคาร อากาศ ทำความสะอาดเครื่องปรับอากาศ เครื่องถ่ายเอกสารตามเวลาที่เหมาะสม กำหนดพื้นที่ปลอดบุหรี่ ปลูกต้นไม้เพื่อป้องกันมลพิษทางอากาศ แสง ตรวจวัดความเข้มของแสงสว่างประจำปี และมีการเปลี่ยนหลอดไฟเป็น LED ทั้งสำนักงาน เสียง ตรวจวัดเสียงทั้งภายในและภายนอกสำนักงาน ความน่าอยู่ กำหนดพื้นที่การใช้งานอย่างชัดเจน มีการดำเนินกิจกรรม 5 ส เป็นประจำ และมีการตรวจสอบสัตว์พาหนะนำเชื้อ เป็นต้น 6. การจัดซื้อจัดจ้าง จัดทำระบบฐานข้อมูลการจัดซื้อสินค้าที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมของสำนักงาน ซึ่งที่ผ่านมามีการจัดซื้อสินค้าที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมมากกว่า 40% ร่วมส่งเสริมการจัดจ้างที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม ซึ่งมีหลักฐานและใบอนุญาตในการปฏิบัติงานที่ใส่ใจสิ่งแวดล้อม การประเมินประสิทธิภาพและการปรับปรุงอย่างต่อเนื่อง จัดทำโครงการด้านสิ่งแวดล้อม เช่น ลดการใช้น้ำในการรดน้ำต้นไม้ ลดการใช้พลังงานไฟฟ้าจากหลอดไฟ โดยกำหนดวัตถุประสงค์ เป้าหมาย ระยะเวลาดำเนินงานที่ชัดเจน เก็บข้อมูลการปล่อยก๊าซเรือนกระจกตามจากกิจกรรมต่างๆ เช่น ไฟฟ้า น้ำประปา น้ำมัน ขยะ กระดาษ เป็นต้น พร้อมจัดทำเป็นกราฟเพื่อสื่อสารให้พนักงานได้รับทราบ เพราะเราช่วยกัน เราเลยทำได้ Participate Green Office ผลการประเมินผ่านเกณฑ์การประเมินระดับดีเยี่ยม ไอเดียประหยัดพลังงาน
รู้ก่อนกู้ รู้คิดก่อนกู้นะ รู้ประเภทเงินกู้ รู้ดอกเบี้ย รู้แหล่งเงินกู้ รู้หลักใช้เงินกู้ แล้วก็รู้การชำระหนี้นะครับเป็นสำคัญนะฮะ อะไรเนี่ย โอ้โห การจัดการเรื่องการเงินของส่วนบุคคลที่มีความสำคัญต่อและ ต่อครัวเรือน การที่ทุกคนจะต้องหาเงินและใช้เงิน จึงจำเป็นต้องคำนึงเงินที่ ได้มาต้องมีความพอเพียงนะ เพียงพอและสมดุลกับจำนวนเงินที่ใช้จ่ายออกไปนะครับ ในการจัดการบริหารเงินในครัวเรือนทำให้ ทราบถึงที่มาและที่ไป ของเงิน เมื่อหลาย ๆ ครอบครัวสามารถจัดการได้ ก็จะมีผลต่อการจัดการ การเงินในชุมชนนะฮะสุขภาพการเงินในชุมชน และเชื่อมโยงอย่างเป็นระบบ แบบบูรณาการและสมดุล ของการ จัดการเงินในครัวเรือนนะฮะคู่มือในการ ทางการเงินเป็นองค์กรความรู้ที่เป็นแนวเพื่อ การจัดการหรือการวางแผนทางการเงิน เพื่อให้บุคคลในครัวเรือน รู้จักวางแผนเก็บออม การใช้เงิน การวางแผนทางการเงิน นะครับ อ๋อก็เดี๋ยวแค่นี้ก่อนครับหิวข้าวครับ